สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้สายเขียวเกษตรจริงจังเราพามาอยู่กันที่กระท่อมด่างครับพี่น้อง ตอนนี้ด่างออกมาแล้วครับ ชั้นที่3แล้ว นี่เป็นต้นที่เราตัดยอดจาก ต้นแม่มันมานะพี่น้อง แล้วก็มาเสียบยอดด้วยตอกระทุ่มนี่ ตอกระทุ่มก็ ต่อเท่าๆกัน ผ่ากลางเสียบ ใบที่สร้างก็ออกมาด่าง ตรงที่มันด่างมันก็จะ ปรุงอาหารได้ไม่ค่อยดีนะมั้ง มันก็จะคดๆหน่อย แต่ใบแรกก็ไม่คดนะพี่น้องนี่ ด่างเรื่องอันนี้ เราได้มาจากต้นแม่มัน เดี๋ยวจะพาไปดูต่อไปต้นแม่ ใบที่สี่ก็ รอลุ้นต่อไปครับพี่น้อง แต่ก้อนหน้านี้นะ ใบเนี้ย ด่าง อุ๊ย นั่น ด่างนะใบเนี้ย เนี่ยทุนเนี่ย แต่อันเนี้ยไม่ด่าง แต่อันเนี้ยลงมาอีกชั้นหนึ่งด่าง อันนี้ไม่ด่าง แล้วก็ด่าง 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 ไปเดี๋ยวเราไปดูต้นแม่กันพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง และนี่ก็เป็นต้นด่าง ต้นแม่มัน ต้นแม่มันเราก็ได้เห็นยอดมายอดนึงมันด่างเราก็เลยตัดไปเสียบ ตอนนี้ต้นมันก็มีดอกแล้วครับ ต้นแม่มัน ออกดอกมาแล้ว เฮ้ย อ๋อ ออกดอกมาแล้วครับนี่ เกสรกำลังจะผสม อันนี้ก็ตูมๆ นี่คือต้นแม่มัน แต่มันจะด่างแค่ยอดเดียว เราก็ตัดมาเสียบ มาทำแม่พันธุ์ต่อไป อันนี้ก็พยายามดูรอดูต่อว่ามันจะด่างมาอีกไหม สักยอดหนึ่งไหม ก็ยังไม่เห็นนะพี่น้อง และนี่ก็คือการเสียบยอดเพิ่มจำนวน จากกระทุ่มด่าง1ต้น ต่อไปจะกลายเป็นกระท่อมด่าง10ต้น100ต้น โอเคครับพี่น้อง แล้วเจอกันใหม่ครับ